เช้านี้ที่หมอชิต
ส่วนคุณทอดทองดีเมื่อวานนี้นะเป็นวันแห่งความรักวันวาเลนไทน์นะครับแต่วันนี้ฮะคุณทอดบอกว่าเดี๋ยวจะชวนพวกเราเนี่ยไปเที่ยวกันที่จังหวัดอยุธยานะครับไปติดตามคุณทอดครับ
ค่ะ
เราเก็บเกี่ยวสิ่งรอบตัว เป็นข่าวดี อิสระและเสรี ในจิตใจ บางสิ่งอาจดูไร้ข้างในจงปล่อยไป เพื่อวันใหม่
ขอบคุณปุ้ยทินครับ สวัสดีครับ This is good news กับผมทอดทองดีนะครับ Ayutthaya we go together การท่องเที่ยวในรูปแบบใหม่นะครับ ที่จังหวัดอยุธยาเลยจัดค่าย การท่องเที่ยวของเยาวชนจากทั่วโลก ทั่วอยุธยาเพื่อระดมความคิด 1. เพื่อพาชาวต่างชาติ ก็ได้เที่ยวพิพิธภัณฑ์ ได้ไปเที่ยวตามหมู่บ้านต่างๆ ลองทำกับข้าวดูการแสดงสนุก แล้วก็สุดท้ายได้ล่องเรือดูประวัติศาสตร์เรือแม่น้ำแล้วก็มันๆด้วยนะครับ คนคิด โอ้ท่านผอ.การท่องเที่ยวและกีฬาจังหวัดอยุธยาไปหา
แต่เราก็อยากได้ความคิดของคนรุ่นใหม่ เราก็เลยจัดค่ายเยาวชนอันเนี้ยเพื่ออยากจะได้ความรู้สึกความนึกคิดของเขานะครับว่า อยุธยาจะมีการท่องเที่ยวแบบใหม่ๆ กับเยาวชนรุ่นใหม่อย่างไร อยากให้คุณทอสเซอร์ไพรส์ก็คือเราจัดทิมโฟนี่ที่หน้าศาลากลางหลังเก่า แล้วเราก็เอาเยาวชนที่เราจัดอบรมไปนะครับ มาร่วมกิจกรรมกับทิมโฟนี่ก็ต้องขอบคุณนะครับ รายการเช้านี้ที่หมอชิต
ว้าว ฟังท่านและตื่นเต้นแทนชาวอยุธยาชาวโลกนะครับ การท่องเที่ยวกลับมาแล้ว ข่าวดีอีกนะครับ เทศกาลรามายณะนานาชาติ วันที่ 29 มีนาถึง 2 เมษาตรงนี้อุทยานประวัติศาสตร์อยุธยานะครับ คุณทินคุณปุ้ยครับ
ขอบคุณคุณทอดนะครับก็เป็นเมืองประวัติศาสตร์ของประเทศไทยนะครับที่จังหวัดอยุธยาเป็นการท่องเที่ยวรูปแบบใหม่นะครับคุณผู้ชมครับเดี๋ยวช่วงนี้เราจะลากันด้วยนะเบรกของความเพราะพริ้งของเพลงของคุณทอดนะฮะเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาติดตามครับสักครู่เดียวครับ
ค่ะ ค่ะ
ขอบคุณทินปุ้ยครับ อยู่กับเพื่อนจากไต้หวัน Yeah Ayutthaya we go together ความใฝ่ฝันทั้งหมด